สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ใน อี พี ก่อน ผมได้นำเสนอความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นถึงผลงานอันยอดเยี่ยมในเกมเจลีกนัดล่าสุดของสุภโชคกันไป ก็ได้มีคนที่ request กันเข้ามาว่าอยากฟังมุมมองของแฟนบอลในอาเซียนเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้าง ในคลิปนี้ผมก็เลยตั้งใจลองไปหาข้อมูลในสื่อออนไลน์มาฝากกัน ซึ่งก็ได้พบว่าทางเวียดนามได้มีการพูดถึงผลงานของสุภโชคกันอย่างเข้มข้นพอสมควร อย่างสื่อใหญ่อย่างเว็บเดอะเถาได้มีการตีพิมพ์บทความด้วยการพาดหัวข่าวที่ว่า ก่อนเบรกทีมชาติ สตาร์ชาวไทยได้สร้างกระแส fever ในประเทศญี่ปุ่น แล้วกงเฟืองล่ะ โดยที่ในบทความนี้ได้มีการเปรียบเทียบถึงการที่ทั้งสุภโชคและก็แข้งเวียดนามอย่างเหงียนกงเฟืองต่างเล่นกันอยู่ในเจลีกด้วยกันทั้งคู่ แต่ทว่าผลลัพธ์นั้นกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยในขณะที่สุภโชคนั้นกำลังเฉิดฉาย แต่ว่ากงเฟืองนั้นกลับเล่นบทหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยในเนื้อหาในบทความนี้ก็ได้ระบุด้วยว่า สุภโชคได้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการยิงสองประตูช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะเหนือกัมบะสี่ต่อศูนย์ก่อนที่จะกลับมาเล่นในศึกคิงครับ ซึ่งนี่ถือเป็นการยิงสองนัดติดต่อกันของเขาแล้ว หลังจากที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งไปในเกมกับฟอนตาเล่เมื่อสัปดาห์ก่อนด้วย ซึ่งหลังเกมกับกัมบะก็ได้มีนักข่าวญี่ปุ่นมารอสัมภาษณ์เขากันอย่างมากมายจำนวนแฟนคลับของเขาในประเทศญี่ปุ่นก็เพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้งที่เมื่อหนึ่งปีก่อน เขาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของทีมซัปโปโร แต่ในปีที่สองในการเล่นต่างแดน เขาค่อยๆเปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมแล้ว แต่ทว่าในทางกลับกัน กงเฟืองนั้นกลับไม่เคยได้รับความไว้วางใจจากโค้ชโยมาดะให้มีชื่อลงเล่นในศึกเจลีกหนึ่งเลย เกมเจลีกได้ดำเนินมาถึงนัดที่ ยี่สิบหก แล้ว และเหงียนกงเฟืองก็ได้มีส่วนร่วมกับเกมแค่ในฐานะผู้ชม โดยในเดือนกันยานี้ทั้งสุภโชคและกงเฟืองต่างก็ได้กลับมาบ้านในช่วงฟีฟ่าเดย์เหมือนเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นคนละอารมณ์กันเลย กงเฟืองยังคงล้มเหลวต่อเนื่องในการไปต่างแดนในครั้งที่สี่ แต่สุภโชคมีความรู้สึกที่หวานชื่นกับการไปเล่นในต่างแดนเป็นครั้งแรก ซึ่งนอกเหนือจากบทความชิ้นนี้ของทางสื่อเวียดนามแล้ว ในเพจของแฟนบอลเวียดนามอย่างแฟนวีลีกก็ได้มีการตั้งกระทู้ถกเถียงกันถึงความสำเร็จของผู้เล่นไทยในลีกญี่ปุ่นกันอย่างเข้มข้นครับโดยมีผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันนับร้อยคอมเมนต์ในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป โดยแฟนเวียดนามคนแรกนี่ได้มองถึงความสำเร็จของผู้เล่นไทยในเชิงตัดพ้อว่า นับจากปี สองพันสิบสี่ มาจนกระทั่งปัจจุบัน มันมีผู้เล่นไทยประมาณ ห้าหก คนแล้วนะที่ไปประสบความสำเร็จในการได้ไปเล่นในเจลีก แต่ลองมองมาที่เวียดนามสิ มันน่าเบื่อที่พวกเขาถูกคว้าตัวไปอยู่กับทีมในระดับดิวิชั่นสองของเกาหลี แล้วยังคงต้องเป็นตัวสำรองด้วย ซึ่งคนต่อมานี่จึงได้มาแสดงมุมมองไปถึงปัจจัยที่ทำให้ผู้เล่นไทยนั้นมีผลงานที่ดีในลีกญี่ปุ่นว่า สิ่งสำคัญมันก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขานิยมชมชอบนักเตะไทยมากกว่าและก็ให้โอกาสลงเล่น ไม่เหมือนกับนักเตะเวียดนามที่เก่งแค่ทำเงินในสื่อ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้แสดงออกในสนาม ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า เจลีกนั้นค่อนข้างชื่นชอบผู้เล่นชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมซัปโปโรที่เคยมีชนาธิปเมื่อสุภโชคเริ่มต้นได้ไม่ดีในฤดูกาลแรกพวกเขาจึงยังคงให้ความไว้วางใจ ดังนั้นเขาจึงสามารถปรับตัวขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วก็คืนฟอร์มได้ต่างจากผู้เล่นเวียดนามที่ไม่ค่อยเป็นที่ชื่นชอบนักแต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นได้มองถึงความล้มเหลวในต่างแดนของแข้งเวียดนามในมุมที่ต่างออกไปครับว่า ผมมองว่าปัญหามันคือเรื่องของสภาพจิตใจของผู้เล่นเวียดนามที่มีขีดจำกัดถึงแม้ว่าเทคนิคของพวกเขามันจะไม่ได้แย่เลยก็ตาม ในขณะที่ผู้เล่นไทยนั้นได้ฝึกเรื่องนี้กันมาได้ดีกว่าดังนั้นพวกเขาจึงได้ร่วมเล่น ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองถึงปัจจัยที่นำไปสู่การไม่ประสบความสำเร็จในการออกไปเล่นในต่างแดนของนักเตะเวียดนามในอีกแง่มุมหนึ่งว่า นี่มันเป็นเพราะเรื่องคุณภาพในการเตรียมตัวอย่างผู้เล่นชาวเวียดนามอย่างกวงไฮที่ไปร่วมทีมในฝรั่งเศสในนาทีสุดท้ายและไม่ได้มีการเตรียมการอะไรเลยนั่นมันจึงเป็นระดับการเข้าร่วมทีมที่แย่ของกวงไฮในขณะที่ผู้เล่นไทยอย่างชนาธิปและสุภโชคที่ศักยภาพพอๆกันกับผู้เล่นเวียดนามพวกเขามีการเตรียมตัวที่ดีมากก่อนที่จะออกไปเจอกับภาษาต่างชาติและเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมก็คนละระดับกับกวงไฮอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนเวียดนามที่ได้มาคอมเมนต์ว่า สรุปคือคลาสไม่ดีแต่ก็จะยังคงฝันกลางวันกันอยู่หรือ ใครที่ดูฟุตบอลเป็นจะรู้ดีว่าระดับของนักเตะไทยอย่างชนาธิปและสุภโชคนั้นดีกว่านักเตะเวียดนามอยู่หนึ่งหรือสองระดับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงความล้มเหลวของผู้เล่นเวียดนามในต่างแดนด้วยว่า ความจริงแล้วผู้เล่นอย่างวานตวนแล้วก็กวงไฮเนี่ยก็เป็นสองผู้เล่นชาวเวียดนามที่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นในทีมชุดหลักในสโมสรนะแต่ผลงานของพวกเขามันแย่มากพวกคุณมีแต่ข้ออ้างกันทั้งวันปฏิเสธที่จะมองเห็นแล้วก็ยอมรับความจริง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความสำเร็จของนักเตะไทยในต่างแดนในเชิงเปรียบเทียบว่าผู้เล่นไทยนั้นต่างมีเทคนิคที่ดีกว่าผู้เล่นชาวเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในเรื่องของการยิงไกลมีแค่พวกแอนตี้ไทยเท่านั้นแหละที่จะปฏิเสธมันสุภโชคในฤดูกาลนี้เล่นไป สิบเจ็ด เกมทำได้ หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแต่สองแมตช์ล่าสุดเขามีส่วนร่วมอย่างน้อยสองประตูนับจากนี้เขาจึงต้องได้ลงเล่นเป็นตัวหลักส่วนคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมพัฒนาการของนักเตะไทยเราว่า ผมจำเป็นต้องพูดเลยว่าสุภโชคนั้นพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วเลยจากตัวสำรองกลายมาเป็นตัวเลือกที่จะลงเล่นเป็นตัวหลัก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวถึงแข้งไทยของเราไปอีกด้วยว่า สุภโชคนั้นเป็นผู้เล่นที่ดีและก็มีศักยภาพอย่างมากมาตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วเขาได้เลือกเส้นทางเดินที่มันเหมาะสมกับตัวเองเพื่อที่จะสามารถพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ส่วนคนต่อมาที่ได้มองไปถึงปัจจัยเบื้องหลังที่เป็นจุดที่ทำให้นักเตะไทยนั้นได้ไปเล่นในต่างแดนว่าสิ่งแรกที่ต้องรู้กันก็คือไทยลีกนั้นมีการเน้นกันอย่างชัดเจนในการส่งออกผู้เล่นไปประเทศญี่ปุ่นซึ่งมันต่างจากเวียดนามที่ไม่เน้นประการที่สองก็คือการเตรียมตัวของสุภโชคมีคุณภาพกว่ากวงไห่ตอนไปฝรั่งเศส เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่า ไทยลีกนั้นคือสะพานสำหรับผู้เล่นชาวไทยเพื่อไปเฉิดฉายในเจลีก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ลีกไหนล่ะที่มันมีการฝึกผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมไทยนั้นฝึกให้เล่นฟุตบอลกันด้วยการคิดด้วยหัวไม่เหมือนกับเวียดนามที่เล่นฟุตบอลกันด้วยอารมณ์ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า เรื่องการฝึกผู้เล่นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไทยนั้นมีอะคาเดมี่ที่มากกว่าเวียดนามแต่ว่าคุณภาพของผู้เล่นไทยนั้นก็กลับไม่ได้ดีไปกว่าเวียดนามเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่เวียดนามนั้นยังเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนซึ่งในประเด็นนี้จึงได้มีแฟนเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาถามว่าใครกันล่ะคือมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งในอาเซียนของเวียดนามเผลอเจอให้น้อยลงหน่อยเถอะ ไทยนั้นผลิตมิดฟิลด์คุณภาพสูงได้อยู่เสมอแค่ชนาธิปเพียงลำพังก็ไม่มีผู้เล่นเวียดนามเทียบได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังได้มาตอบกลับอีกครั้งด้วยคำถามที่ว่า แล้วมันมีใครในอาเซียนที่สามารถเล่นมิดฟิลด์ตรงกลางได้ดีกว่าเฮืองดึกไหมล่ะ ซึ่งในเรื่องนี้แฟนเวียดนามคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ตอบกลับแบบติดตลกว่า เพื่อนคนนี้เนี่ยคงดูแต่วีลีกหรือยังไงถึงได้ไม่รู้จักอยู่เย็นธิติพันธ์พิธิวัฒน์หรือว่าปกเกล้า ส่วนคนต่อมานี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเฮืองดึกที่ยังไม่ได้ไปต่างแดนเพราะทั้งเปรียบเทียบศักยภาพกับนักเตะไทยของเราด้วยว่า นี่มันเป็นเพราะว่าเวียดเทลนั้นไม่ได้รับข้อเสนอของทีมจากเกาหลีถึงญี่ปุ่นที่จริงเนี่ย Supachok นั้นแย่กว่าเฮืองดึกอีกในเวลานี้เวียดนามมีแค่เฮืองดึกเท่านั้นที่จะไปประสบความสำเร็จในต่างแดนได้ ซึ่งในเรื่องนี้แฟนเวียดนามคนต่อมาจึงได้มาตอบกลับว่า ทีมเกาหลีและญี่ปุ่นทีมไหนเหรอที่อยากได้ตัวเขาก่อนหน้านี้มีแค่ข่าวกับทีมในเคลีกสอง แล้ว Supachok ด้อยกว่าเฮืองดึกเนี่ยนะกำลังเพ้อเจ้ออะไรหรือเปล่าในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของแฟนบอลชาวเวียดนามที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ผมเนี่ยไม่ได้จะจูบก้นไทยนะแต่ว่าเพียงบุญมาทันที่เล่นวิงแบ็กแล้วเข้ามาเล่นมิดฟิลด์ก็เพียงพอแล้วที่จะสอนเฮืองดึกว่าฟุตบอลที่มีคลาสเป็นอย่างไร ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวจากสื่อเงียนและก็ความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวเวียดนามจากนับร้อยคอมเมนต์ที่เข้มข้นในเพจของเขาถึงความสำเร็จของนักเตะไทยในต่างแดนของเราที่มีผลงานที่ตรงกันข้ามกับนักเตะเวียดนามอย่างสิ้นเชิงที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆจากต่างแดนกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลหน้าตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ